สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ณเดชน์ คูกิมิยะ เข้ากราบนมัสการหลวงปู่ทอง อายุ 114 เห็นแล้วต้องสาธุชีวิตสมถะของท่าน แม้สังขารมีแต่หนังหุ้มกระดูก แต่ไร้โรคภัย นับว่าเป็นเรื่องราวชวนอิ่มอกอิ่มใจมากๆเลยทีเดียวละค่ะ หลังแม่แก้วได้โพสต์ภาพขณะพาพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ เข้ากราบนมัสการหลวงปู่ทอง ปภากโรที่วัดบ้านคูบ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งนอกจากจะไปทำบุญถวายสังฆทานแล้ว พร้อมปัจจัยยังมีโอกาสได้เห็นความสมถะของพระสงฆ์ที่มีอายุถึง 114 ปี หลวงปู่ผู้ซึ่งไม่มีโรคใดๆ นอกจากนี้แม่แก้วยังได้เผยถึงความรู้สึก หลังได้เข้ากราบนมัสการหลวงปู่ทองและความอ่อนโยนของณเดชน์อีกด้วย โดยแม่แก้วเล่าว่าเป็นบุญที่ได้รับใช้และเป็นบุญที่ได้เห็นความเป็นสมถะของพระสงฆ์ที่มีอายุตั้ง 114 ปี ที่ยังช่วยดูแลประคองสังขารของตัวเองได้ โดยปราศจากโรค สายตาดีหูได้ยินดี ผู้ชัดเจนดีแต่เปล่งเสียงเบาช้าลง เราเห็นแล้วรู้สึกเป็นบุญต่อใจ และขอส่งบุญนี้ถึงทุกท่านด้วยค่ะ